เสียงกรี๊ดดังๆ เจอไฮดี้กี่ครั้งก็ยังแอบตื่นเต้นเหมือนเดิม เป็นผู้หญิงที่สวยและเป็นผู้หญิงที่อยู่ในความฝัน imagination ของผู้ชายหลาย ๆ คน เบื้องหลัง มิสแกรนด์ภูเก็ตนี่คืออีกหนึ่งบันทึกประวัติศาสตร์ไฮดี้อแมนดาอแมนดาเจนเซ่นนะครับไฮดี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับค่ำคืนอันแสนวิเศษคืนนี้
บอกเลยว่าจัดงานได้ปังมากค่ะ ขอเสียงให้จังหวัดภูเก็ตหน่อยได้ไหมคะ งานอลังการมากนะคะ บอกเลยว่าเห็นบรรยากาศงานในวันนี้แล้ว อยากมาเหยียบบนเวทีนี้อีกครั้งมากๆค่ะ เพราะอยากเดินบนเวทีปังๆแบบนี้อีกค่ะ
นอกจากปังแล้ว ด้านหน้าเนี่ยเรามีผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ลัดฟ้ามาเพื่อหาน้องไฮดี้และกองประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ตโดยเฉพาะมีอะไรจะบอกผู้ชายคนนี้และคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านไหมฮะใช่
ก็พี่ณวัฒน์นะคะ หรือว่าป๊าป๊าของเรานะคะ บอกเลยว่าต้องขอบคุณจริง ๆนะคะ ที่เป็นคนไทยที่สร้างเวทีที่คนไทยเนี่ยภูมิใจกันแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้แต่ละจังหวัดมาก ๆนะคะ แล้วรวมถึงหลาย ๆ อาชีพ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาชีพที่ แบบเป็นเหมือน รากหญ้าเลยนะคะ ที่แบบว่าอาจจะไม่มีคนเข้าถึงหรือว่าไม่มีใครรู้จักแต่ว่าหลากหลายสินค้าเนี่ยก็รู้จักได้ผ่านเวที Miss Grand นะคะ ต้องขอบคุณจริง ๆ ที่ทำให้คนไทยนะคะ สามารถลืมตาอ้าปากได้ แล้วก็สร้างอาชีพให้กับพวกเราหลาย ๆ คนและรวมถึงสาน ความฝันของพวกเรานะคะ นางงามหลาย ๆ คนให้เป็นความจริง แล้วก็ทำให้ไฮดี้เองก็มาอยู่ในจุดๆนี้ในวันนี้ต้องขอบคุณป๊าป๊าจริง ๆ ค่ะ
สมกับเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนอีกหนึ่งคนของบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลครับ ปรบมือให้น้องไฮดี้ดังๆอีกครั้งหนึ่ง ขอบพระคุณมาก สุดยอดมาก เอาละฮะไฮดี้ครับไฮดี้พร้อมแล้วใช่ไหมฮะ ด้านหลังก่อนเดินออกมา ผมบอกได้เลยว่าสวยสะพรึงอลังการและเตะตามาก ตอนนี้พร้อมกันแล้ว เราจะไปชมกับผู้เข้าประกวด Miss Grand ภูเก็ต 2023 The Golden Age Presented by กัญญาณัทเจมแอนด์ซิลทั้ง 20 คนในรอบชุดราตรี เสียงปรบมือดังๆ